จนถึงณขณะนี้ก็เป็นที่ชัดเจนนะครับว่าราคาพลังงานทั้งระบบนะครับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะน้ำมันที่ต้องรอฟังข่าวร้ายแทบจะทุกวันนะครับสินค้ามากมายก่ายกองขึ้นราคา เยอะไปหมดนะประชาชนคนไทยไปสอบถามก็ ลำบากลำบนไปตามๆกันนะครับลำบากลำบนไปตามๆกัน ของมันจะแพงหรือไม่แพงบางครั้งมันก็ต้องอยู่ที่ค่าแรงด้วยว่าค่าแรงนั้นเนี่ยนะครับของเราสูงขนาดไหนผมย้ำนะครับที่มีพ่อแม่พี่น้องประชาชนหลายท่านออกมาพูดถึง ถึงการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลว่าคุณต้องพยายามควบคุมไม่ให้ของมันแพงสิถึงจะเป็นการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องเป็นเรื่องยากครับเป็นเรื่องยากครับเพราะว่าสินค้า สินค้าที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับมันไม่ได้อยู่แค่ในประเทศไทยนะครับมันมีส่วนเกี่ยวข้องมาจากต่างประเทศทั้งการผลิตทั้งวัตถุดิบทั้งการขนส่งทั้งพลังงานนะครับมันพันกันไปหมดมันพันกันไปหมดเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะพูดถึงสินค้าให้มีราคาต่ำเนี่ย ยาก ยากถึงขนาดต้องบอกว่าเป็นไปไม่ได้ต่อให้รัฐบาลชุดหน้าเข้ามา เรื่องของการทำให้สินค้ามันมีราคาต่ำเนี่ยอันนี้เป็นเป็นเรื่องยากมากคุณผู้ชมครับ เราต้องอยู่บนโลกความเป็นจริงนะแต่สิ่งที่จะทำให้คนอยู่ได้ก็คือค่าแรงมันต้องสูงขึ้นหน่อย พอค่าแรงมันสูงคนก็มีกำลังจ่ายไงแต่ทุกวันนี้ ค่าจ่ายมันจะแซงค่าแรงไปแล้วมันก็ติดลบพอติดลบทำไงติดลบก็ไปกู้ บางคนก็ไปกู้รายวันไปกู้นอกระบบมันก็เป็นปัญหาซ้ำเข้าไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตอนนี้สาระสำคัญเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ค่าแรงแต่พอรัฐบาลชุดนี้เนี่ยไม่มีวิสัยทัศน์อ่าไม่มีวิสัยทัศน์ ไม่มีวิสัยทัศน์ทำงานแบบรัฐราชการทำไปวันๆนั้นน่ะ คุณผู้ชมไปถามแต่พลเอกประยุทธ์หรือใครในรัฐบาลชุดนี้นะครับลองให้เขาทำนายอนาคตให้ฟังสิแบบว่าโชว์วิสัยทัศน์ เขาพูดไม่ได้ เขาจะพูดกลับไปที่เก่าเขาจะไปพูดถึงเรื่อง เศรษฐกิจพอเพียงเขาจะไปพูดถึงเรื่อง เรื่องเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อะไรแบบนี้ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับแต่มันสะท้อนให้เห็นว่าในหัวสมองเนี่ยมันไม่มีอะไรมากกว่านั้นแล้ว โลกที่เปลี่ยนแปลงไปเขาไม่ทัน เขาไม่ทันเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้เราจะมาพูดถึงการเพิ่มค่าแรงในภาวะวิกฤตมันก็ยากไง แทนที่จะได้ทำอย่างมีระบบทันโลก หาเสียงก็ทำไม่ได้ วันนี้ก็ไปเพ้อเจ้อพูดถึง สามแสน ต่อปี นะครับพูดไปเรื่อยนะเลอะเทอะนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของแพงคุณผู้ชมครับ ก่อนหน้านี้ถ้าคุณผู้ชมจำได้ผมเคยออกมาพูดครั้งหนึ่งละ เพราะติดตามข้อมูลข่าวสารตลอดดูรายการฐานเศรษฐกิจของพี่โอบากบั่นนะครับ เขาวิเคราะห์ให้ฟังแล้วเขาก็ไปเปิดรายงานของธนาคารโลกนะ ธนาคารโลกออกมาเตือนตั้งแต่ก่อนหน้านี้สักเดือนสองเดือนแล้วว่าเนื่องจากสงครามยูเครนรัสเซียเนี่ยนะครับจะทำให้อาหารพลังงาน พุ่งสูงขึ้นต่อเนื่องนะครับอีกสามปีนะ นู่นนะปีหกเจ็ด หกแปดนู่นนะ นะครับอืมแล้วก็ อัตราเงินเฟ้อก็จะสูงขึ้นนับตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ ส พันห้าร้อยสิบ นะ เออเนี่ย อ่ะเนี่ยชัดเจนนะนี่ผมอ่านอยู่นะ ก็คือพูดง่ายๆคือมันเป็นรายละเอียดเป็นเชิงตัวเลขผมสรุปให้เลยนะครับพลังงานแนวโน้มก็เพิ่มสูงขึ้นอัตราเงินเฟ้อก็สูงขึ้นสินค้าก็แพงขึ้นจบครับ ไอ้ที่ว่าแพงๆอยู่ณขณะนี้เนี่ย อาจจะแพงเยอะกว่านี้อีก เป็นวิกฤตไงเป็นวิกฤต แต่ถามว่ารัฐบาลชุดนี้มีขีดความรู้ความสามารถเพียงพอไหมไม่มีหรอกครับ ที่เราต้องมาอยู่ในวิกฤตส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งนะครับ เราไปโทษรัสเซียเราไปโทษยูเครนไม่ได้หรอกเพราะเขาไม่ฟังเราหรอกเขาก็ตีกันเขาก็ถล่มกันก็เป็นเรื่องของเขา นะครับ เป็นเรื่องของเขาเราเราเราทำอะไรไม่ได้เข้าใจไหมครับ แต่ผู้นำของเราสามารถ มีความฉลาดได้ที่จะบรรเทาหรือว่าที่จะรู้มีวิสัยทัศน์ เพื่อดูแลคนในประเทศ ก็ เราไม่มีอะไรรับมือเลยครับ เราก็เลยเสร็จ วันนี้ก็ชัดเจนว่า พลเอกประยุทธ์บริหารประเทศมาแปดปีเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้ว่าขาดการเตรียมความพร้อมขาดวิสัยทัศน์ เมื่อปัญหามันเกิดขึ้นผู้นำของเราก็รับมือไม่ไหว ผู้นำของเราก็เลยจะพูดบอกว่าอาที่ช่วยกันหน่อยสิ ช่วยกันประหยัดพลังงานได้ไหมล่ะ อย่าคือรัฐบาลก็จะออกนโยบายเบาๆหน่อยขึ้นลิฟต์ เปิดแอร์ ล้างแอร์ เราก็จะได้ยินได้ฟังในเรื่องพวกนี้ แต่ ประชาชนต้องการผู้นำที่เก่งไงครับ อันนั้นมันเป็นน้ำจิ้มนั่นเองที่ผู้นำจะพูดกับประชาชนของเขาเวลาจะขอความร่วมมือ จากประชาชนเนี่ยนะครับ คุณต้องปลุกใจให้ได้ก่อน สาระสำคัญของการปลุกใจก็คือการสร้างความเชื่อมั่น การจะสร้างความเชื่อมั่นและปลุกใจได้เนี่ยนะครับก็คือการสร้างความเชื่อมั่น ในตัวของผู้นำว่าโอ้ยประเทศไทยโชคดีได้ผู้นำแม่งโคตรฉลาดเลยเว้ยทันโลกมีวิสัยทัศน์มี connection ประสานเอาน้ำมันเอาตรงนั้นตรงนี้เข้ามาจัดการเฉพาะหน้าได้โอ้โคตรเก่งเลยประเทศไทยเนี่ย น้ำตาจะไหล เสร็จปุ๊บพอทุกคนเชื่อมั่นในตัวผู้นำเพราะฉลาดเนี่ย พอผู้นำพูดอะไรประชาชนก็ทำหมดนะครับ แต่พอผู้นำไม่ฉลาดนะครับแล้วผู้นำก็ไม่ได้สามารถสร้างความเชื่อมั่นได้พอผู้นำมาพูดอะไรมันก็กลายเป็นเรื่องตลกหมดคุณเข้าใจยังเพราะฉะนั้นเนี่ย สาเหตุที่ประชาชนเขาแอนตี้เวลารัฐบาลขอความช่วยเหลืออะไรไม่ใช่เป็นเพราะประชาชนเขาไม่ดีนะครับแต่เป็นเพราะว่าเขาฟังแล้วมันดูตลก ว่าคนไม่มีความเชื่อมั่นมาขอให้คนอื่น ทำนู่นทำนี่เนี่ยมันไม่ได้ วันนี้ชัดเจนนะครับว่ารัฐบาลขาดวิสัยทัศน์ที่จะทำให้ ประชาชนมีรายได้ที่สูง เพื่อรับมือกับราคา สินค้าที่แพง พอวันนี้เราควบคุมไม่ได้แล้วของมันแพงไปหมด แต่รายได้ของประชาชนนิดเดียว เมื่อก่อนนี้รายได้อาจจะสูงกว่าค่าใช้จ่ายนิดเดียว แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าเอาดีๆนะต่อวันหลายคนครับค่าใช้จ่ายสูงกว่ารายได้แล้วต้องกินข้าว วันละมื้อ อะไรแบบนี้ นี่ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่จุดจบนะฮะ เพราะว่าธนาคารโลกเขาออกมาประกาศเตือนเนี่ยบอกว่าโน่นเลยครับ อย่างต่ำๆว่าสามปี แล้วพลเอกประยุทธ์มีวิสัยทัศน์อะไรบ้างไหมตอนนี้ไม่มีหรอกครับ เนี่ยล่าสุดก็ไปกู้เงินญี่ปุ่นมา เอ่อบอกบอกว่าญี่ปุ่นไอ้ให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ อยู่ในพรกเงินกู้ห้าแสนล้าน บอกว่าทำข้อตกลงกับญี่ปุ่นเอาไว้ว่าจะเอาไปใช้โควิด เอาไปใช้โควิด ผมว่าไม่ใช่หรอกนะ เอ่อ อาจจะหมุนนะเอาเงินมาหมุนนั่นแหละ เงินมันไม่มีอ่ะ โควิดตอนนี้ก็ไม่เท่าไหร่แล้วไงในแง่ของการดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคงจะเอาเงินมาหมุนมากกว่าเพราะหาเงินไม่ได้เห็นไหมครับ เรามีรัฐบาลที่พาประเทศชาติมา อยู่ในสถานการณ์ของการหาเงินแบบ หนักหน่วงแบบเนี้ยโดยการกู้นะครับ อืมแล้วพลเอกประยุทธ์เองก็ไม่เข้าใจสักทีว่า ว่า สาเหตุที่ประเทศมาอยู่จุดนี้สาระสำคัญเป็นเพราะคุณนะ ไม่เคยคิดแบบนั้น คิดแต่ว่าตัวเองเก่งคิดแต่ว่าตัวเองถูกต้อง นะครับ ถ้ามันถูกไม่เป็นแบบนี้ คุณผู้ชมล่ะครับเตรียมตัว รับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไรและเชื่อว่าการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้ น่าจะเป็นโอกาสของคนไทยที่จะ เปลี่ยนแปลงทิศทาง ของประเทศนี้ครับถ้าอยากสนับสนุนยุคลทีมข่าวยุคลนะครับอ่ะขายของหน่อยนะ แหนมยุคลครับชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท สนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามานะสั่งซื้อในกล่องข้อความก็ได้ ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะแหนมยุคลสูตรเมืองปัวจังหวัดน่าน ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบหรือสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับอยากมีสื่อปากแบบนี้นะครับเป็นเสียงเรียกร้องแบบนี้ก็รบกวนช่วยกันอุดหนุนสักหน่อยนึงนะฮะ นะครับทีมงานหลายคนนะต้องเลี้ยงดูนะครับเราไม่ได้ร่ำได้รวยเหมือนกับแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์นะครับของหรูของแพงก็ไม่มีใช้กับเขานะ <laughs> นะเนี่ยอ่ะสื่อชาวบ้านนะครับ ชุดร้อยห้าสิบบาทนะวันหนึ่งทำไม่เกินแปดสิบชุด วันหนึ่งทำประมาณหกสิบถึงแปดสิบหมดแล้วหมดเลยนะครับคิวก็ต้องเลื่อนถัดไปเพราะว่าสั่งเข้ามาเราก็เริ่มทำ หนึ่งชุดมีสิบชิ้นทำใหม่ๆสดๆนะครับไม่ใช่ขายของหาเงินอย่างเดียวรับประกันความอร่อยนะครับเป็นแหนมหมูนะฮะแหนมหมูอันนี้เป็นพริกขี้หนูเห็นไหม พริกขี้หนูสวนใหม่ๆสดๆเลยแหนมหมูหนึ่งชุดมีสิบชิ้นชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับรายได้ก็ไปไหนล่ะครับเอามาทำข่าวนะครับเพราะว่า ต้องมีทีมข่าวไงนะมีทีมข่าวจ้างพนักงานจ้างแอดมินจ้างคนทำรูปภาพจ้างบัญชีเสียภาษีโอ้เยอะแยะไปหมดนะครับ นะอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดอ่ะถ้าสนใจก็พิมพ์ว่าสนใจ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 เข้ามาได้เลยแต่ว่าถ้าพิมพ์สนใจเข้ามาเนี่ยมันอาจจะปนกับเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ปนอยู่กับไอ้คอมเมนต์ข่าวแต่ทีมงานเขาจะไม่เห็นถ้าอยากสั่งซื้อจริงๆเนี่ยนะฮะก็เข้าไปในกล่องข้อความ inbox ก็ได้ กล่องข้อความเพจ Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลได้หรือด้านล่างมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมเห็นไหมฮะมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็เข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้ผมขายอย่างอื่นไม่เป็นเลยนะ ผมเนี่ยชัดเจนนะครับ ผมขายอย่างอื่นไม่เป็นนะผมขายแต่ของที่ผมคิดว่ามันดี ซึ่งก็คือแหนมผมกินมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับแหนมบ้านผมเองเมืองปัวจังหวัดน่านนะครับถ้าจะให้ยุคลไปขายครีมอะไรแบบนี้ขายไม่ลงนะครับหน้าตาก็ไม่ได้ดีให้ยุคลไปขายไอ้ไอ้อะไรอ่ะยาเยอะอะไรต่างๆไอ้ของอะไรก็ทำไม่เป็นนะครับเพราะว่าเราเรา เราไม่ได้ทำเอาเงินผมไม่ได้ทำเอาผมไม่ได้ขายของเอารวยนะครับผมอยากมีรายได้เอามาเลี้ยงดูองค์กรนั่นเองนะครับแต่ว่า มันอร่อยไง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็กราบขออภัยนะสินค้าหลายๆอย่างที่ติดต่อผมมานะครับผม ผมอาจจะเป็นประเภทแบบแปลกๆกว่าคนอื่นเขาหน่อยคือผมอันไหนผม ผมผมไม่เอาหรอกอะไรอย่างเงี้ยถ้าของแบบพวกเครื่องสำอางสำอางยิ่งแล้วใหญ่นะครับหรือ อะไรอย่างอื่นอ่ะผมยากนะผมไม่เอานะผม ผมขายแหนมดีกว่านะครับถึงแม้จะมีคนดูถูกนะว่าโอ้ยแม่งเป็นนักข่าวเลยว่าขายแหนม <laughs> ก็ไม่ให้ขายให้ไปขายยาบ้าเหรอหรือยังไงครับนะก็ขายแหนมไงขายของถูกกฎหมายเนี่ย นะอร่อยเนี่ยนะครับไม่ได้ไปรบกวนไม่ได้ไปทำร้ายใครอ่ะ นะครับ ไม่ได้ว่าไปขาย อะไรให้ไปขายอะไรอ่ะนะ ขายเหมือนที่คนดังๆเขาขายกันเลยโอ้โหผมขายไม่เป็นหรอกอันนั้นนะครับพูดตรงๆนะ ยาก ผมกระดากปากเวลาผมไปขายของอะไรที่มัน มันผมไม่ได้ใช้จริงๆหรือผมไม่ได้กินจริงๆอ่ะมันจะกระดากปากหน่อย นะ กระดากปากกระดากใจด้วยนะไม่เอา เอานี้แหละขายแหนมนี่แหละนะชุดละร้อยห้าสิบนะครับชุดละร้อยห้าสิบ นี่ร้อยห้าสิบบาท นะครับ อันนี้ก็อร่อยคุณผู้ชม ไส้อั่ว ไส้อั่วหมู ไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อน มีสองแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดชุดละสองร้อยยี่สิบครึ่งโล ทำสดใหม่ทุกวันนะ ผมมาเก็บไว้ติดตัวตลอดผมชอบทานนะครับเวลาเจอใครก็ให้เป็นของฝากบ้าง นะ ไส้อั่ว สูตรบ้านแม่เพื่อนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแล้ว สมัยก่อนบ้านแม่เพื่อนคนนี้เขาทำนี่อร่อยไส้อั่ว นะพอเราโตมาเราเริ่มมีชื่อเสียงว่ากันง่ายๆอาจจะไม่ได้มากมายอะไรเราก็ นี่ไงเราก็เอาไส้อั่วมาขาย เดือนหนึ่งเนี่ยนะเอ้ยวันหนึ่งนะทำไม่เกินสี่สิบชุดนะ เพราะว่า ทำเยอะมันเหนื่อย แม่ครัวที่เขาทำเนี่ยเขาแก่แล้วเขาอายุเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาทำเยอะเดี๋ยวเป็นลมเป็นแรงมาเนี่ยนะมันจะลำบากอีกนะ แล้วทำเยอะเนี่ย ทำเยอะเดี๋ยวกลัวไม่อร่อย ของอะไรก็ตามแต่ทำเยอะไปความคิดผมเองนะผมกลัวไม่อร่อย มันต้องทำแบบเหมือนเหมือนอาหารญี่ปุ่นนะที่เขาเรียกโอมากาเสะ โอมากาเสะโอมาซาเกะอะไรสักอย่างเลยนะครับโอมากาเสะโอมาซาเกะเนี่ยนะ เขาก็จะทำเห็นไหม เขาก็จะทำเป็นชิ้นเป็นชิ้นใช่ไหมมันเลยดูมีคุณค่าพิถีพิถันถูกไหมอันนี้ก็เหมือนกันวันละสี่สิบชุดไม่เกินนะครับ มีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดเผ็ดก็ไม่เท่าไหร่เผ็ดก็ไม่ได้เผ็ดเยอะนะครับไม่ได้เผ็ดถึงขนาดโอ้โหกินไม่ได้เลยเผ็ดมากอะไรเงี้ยไม่เผ็ดผมเนี่ยจะกินแบบเผ็ด เพราะมันไม่เผ็ด <laughs> สำหรับผมนะแต่ถ้าแบบไม่เผ็ดเดี๋ยวมันจะจืดๆหน่อยอ่ะไม่รู้สิแล้วแต่คนนะแต่ถ้าซื้อไปแล้วมันไม่ถูกปากก็เติมน้ำปลาก็ได้เติมพริกป่นใส่ไปหน่อยมันก็ได้กินละ อร่อยจริงๆนะครับไส้อั่วเนี่ยผมเนี่ยเอาหัวการันตีเลยนะครับ ผมไม่เคยทานไส้อั่วที่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อนเอางี้ดีกว่า เอาตรงๆเลยนะ เพราะผมเป็นคนเหนือ นะครับกินของพวกนี้มาตั้งแต่เด็กผมยังไม่เคยกินไส้อั่วที่ไหนอร่อยเท่าอันนี้มาก่อน นี่ขนาดไส้อั่วเนี่ยนะทำแพ็คแช่แข็งแล้วส่งนะ นะแพ็คแช่แข็งแล้วส่งนะ ถ้ากินตอนที่เขาทำเสร็จเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมครับเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมต้องโม้แบบนั้นเลยอะ แต่อันนี้ขนาดแพ็คนะแช่เย็นนะยังอร่อยเลยชุดละสองร้อยยี่สิบ สนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามานะครับ หากินยากครับอร่อยแบบเนี้ย ผมย้ำกับคนทำเลยนะย้ำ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  ห้ามทำให้คุณภาพเปลี่ยนไปจากที่ทำกันวันแรกห้ามเด็ดขาด มีอะไร คับข้องใจมีปัญหาอะไรก็ตามแต่อยากจะนู่นนี่นั่นให้มาคุยกับผม อยากได้เงินเพิ่มอยากได้อะไรให้มาคุยกับผมแต่ของต้องเหมือนเดิม ของต้องเหมือนเดิม นะครับ มันก็เลยอร่อยเหมือนกับตอนที่เราอยู่อารมณ์มันจะเหมือนกับว่าที่บ้านส่งกับข้าวมาให้เรากินน่ะเด็กต่างจังหวัดจะเข้าใจความรู้สึกนี้เหมือนเรามาทำงานมาเรียนหนังสือกรุงเทพเนี่ยมันจะอารมณ์เหมือนกับว่าไปเดินตลาดแล้วก็ซื้ออะไรก็ไม่อร่อยเลยเว้ย ไม่เหมือนกับที่บ้านส่งมาให้กินของผมแบบนั้นเลยนะ ไส้อั่วเนี่ย สองร้อยยี่สิบ ผมบอกก่อนนะครับวันหนึ่งทำไม่เกินสี่สิบนะครับ ถ้าวันไหนไอ้ยอดออเดอร์สั่งเกินสี่สิบผมก็ไม่ไม่รับละ ผมก็จะบอกให้ทีมงานบอกว่า ก็เออเป็นคิววันถัดไปนะคะเป็นคิววันถัดไปนะครับรอหน่อยนะของดีต้องต้องต่อคิวนะ ถ้าผมทำเยอะๆมันไม่อร่อยคุณผู้ชมเดี๋ยวมันจะเก่า นะมันจะเก่าเราทำแบบนี้แหละรับประกันความอร่อยเลย นะสองร้อยยี่สิบนะขออนุญาตโม้หน่อยเถอะนะไส้อั่วเนี่ยชอบมากเลยนะ จะให้ไม่โม้ได้ยังไงนะครับ คือถ้าให้ผมไปขายครีมอย่างเงี้ยคุณผู้ชมผมขายไม่ได้นะที่มีหลายคนจะเอาให้ผมมาโฆษณาเนี่ยนะครับผมทำไม่ได้หรอกอย่าเลยนะ เดี๋ยวของคุณจะเสียเปล่าๆอ่ะนะเสียชื่อเปล่าๆอ่ะอย่าเลย นะอย่าเลยผมก็ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นด้วยนะครับอันไหนที่ผมไม่ได้ใช้จริงเนี่ยผมจะพูดไม่ได้เลยนะครับ ที่เขามาจ้างให้รีวิวเนี่ยผมจะพูดไม่ได้เลยเพราะว่า ไม่รู้สิกลับบ้านไปก็รู้สึกผิดอ่ะเพราะว่ามันเหมือนโกหกตัวเองอ่ะโกหกคนดูอ่ะ นะไม่เอาไม่เอายังไงก็ไม่เอา นะเอาเงินมากองเป็นล้านก็ไม่เอา พูดเรื่องจริงนะครับ อืม เอาเงินมากองเป็นล้านให้จ้างให้ไปทำงานนู่นนี่นั่นแต่ มันรู้สึกไม่สะดวกใจมันก็ไม่เอามัน ก็เลยมาขายแหนมดีกว่า มีแหนมนะ นี่แหนมร้อยห้าสิบมีแหนมไส้อั่ว เนื้อแดดเดียวทอดหมูแดดเดียวทอดก็มีนะ เนื้อแดดเดียวทอดหมูแดดเดียวทอดก็มีอะไรอีกอะ กล้วยฉาบของขาดนะ น้ำพริกน้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลาร้า นะ สั่งมาได้เลยนะครับเนี่ยไลน์ พิมพ์สนใจเข้ามาก็ได้หรือเข้าเป็น inbox กล่องข้อความเพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลก็ได้นะครับขายของตามสไตล์ผมนี่แหละขายได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับก็ได้อยู่นะก็ได้วันหนึ่งก็ได้หลายสิบชุดอยู่หลายเป็นร้อยอยู่ เป็นสิบเป็นร้อยชุดอยู่รวมๆกันเนี่ยนะร้อยกว่าชุด ร้อยกว่าชุด ก็ขอบพระคุณมากนะครับไม่โลภอ่ะ มีคนมาถามว่าทำไมไม่คิดจะขายเป็นวันละพันๆชุดอ่ะ ไม่ทำอ่ะ นะไม่ได้เก่งขนาดนั้นอืมไม่ได้เก่งขนาดนั้น ทำตามเท่าที่ ทำได้นี่แหละนะเท่าไหร่ก็เท่านั้นไปก่อน นะครับ เออ โอเคนะ เจอกัน เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์พิสูจน์ฝีมือรัฐบาลถ้าคุณปราบไม่ได้คุณทำอะไรไม่ได้ผมว่านั่นแหละคือคำตอบอย่ามาโม้กันเลยนะ แล้ว อะไรเวลาพูดถึงนโยบายเนี่ยต้องเอาที่มันเป็นสมองอะนะที่มันเป็นวิสัยทัศน์อะ ไม่ใช่นโยบายแจกแล้วก็มาโม้เป็นผลงานใครมันก็ทำได้นะครับนะ ลาไปก่อนนะฮะขอบพระคุณอย่างสูงที่สนับสนุนและก็อุดหนุน สวัสดีครับ